เปรตมีเปิดแต่บ่คำว่าย่านพระปานนั้นก็ได้
สบายดีพี่น้องสบายดี
ในวัดคือมีผีกูสิถาม
สบาย
สุขุสุ
เจ้าคำ
ดี
คน
ว่าย่านพระ
โอ้ยลำลำ
สบายดี
บ่ได้เหลือแล้วมีคนเปรต
ได้ยินเสียงลำพี่น้องเปิดมากอะกำลังสิหั่นหนังพี่น้องเอาไว้ย่ำมือแรง
เนาะ โอ้ยคิดฮอดแต่ข้าวตะกี้ได้คะแนนนี่
โอ้ยจะบ่เห็นจะได้คอยเบิ่ง YouTube ตลอด
ผู้มือนี่ตืดตืดตืดเนาะเดี๋ยวนี้เปิดล่ำเกินเลยค่ะ คือข้าวตะกี้
โอ้ ย
แม่
คิดฮอดสมัยยังหน่อยเนาะพี่น้อง
หั่นหนังน้ำกันได้อพี่น้องมื้อแรกนี่
ยำหนัง
สิก้อยหนังยำหนัง
ใส่อัน
เคยเห็นแต่ว่าเฮ้ย
เพื่องไอ้เนาะ แซ่บ
เดี๋ยวว่าวิญญาณออกมาน่ะเคยเห็น
บ่สิเห็ดยำ คือบอกอันนั้นโทษอันให้เขาบอกนางอาให้บอกพี่นางแล้ว
ตายโหงนี่ตาย เคยแล้ว
ในถั่วดินน้ำได้เนาะยำนี่เนาะ กับแครอท
อืม ใส่น้ำย
บ่ แบบ
อันนั้นเด้ค่ะซอสมะเขือเทศ
เทวชีวิตจริงเลย
บอกว่าเครื่องยำแล้วก็หู
อืมข้าวคือเสร็จน้อยงามกว่าหมูใช่ไหม
จริงแต่มันนี่เด้เนี่ยนะ
ำเขาอันขึ้นปักซองเด้สะ
พี่น้อง
โอ้ยกันนี่นะน้องแม่น้องลิงจับปอง
ตลาดโบราณ
ต้นว่าสิบ่
ยอมหลับเนื้อของข่อยงาม
บ่
เอาหันโลดบัดนี้
อีหลี
ว่ามาอยู่นำเขาเลยตะวันนี่น่ะ
สิละ
นี่นะนี่ของเพิ่นมึงดูผู้
เอา
อ๋อ
ของเขากับมันหนังใหญ่ของเพิ่นกับมันหนังน้อยเหมือนน่ะ
มาคาพี เอาที่เจ้า
โอ้หนังก็มีลายหนังเนาะ
อย่าลืมบ่ได้ลืมเรื่อง
มันก็มีตอนใหญ่ตอนนา
นี่เด้นี่เนี่ยอย่าว่านี่เขาจะเห็ดใหญ่
มันก็มีตอนนาตอนบางเนาะพี่น้อง
แห้งเลยเจ้าที่เจ้า
ตอนน้าตอนบาง
ผู้กับผีก็ยังไปอยู่นำเขาอยู่ได้เดี๋ยวนะ นี่นะ
ที่มันนาว่าเป็นหยังดอก
ได้ไปไทยก่อนซื่อๆแต่ท่านน่ะบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นดอกไปแล้วไปอยู่เมืองผีแล้วนี่นะ
ใส่อาดนะ
พ่อหรือพ่ออยู่ไทย
อยู่ลาวนี่แหละนี่
อันนี้บวชเนี่ย
บ่ได้เอาน้ำแซ่บ
บวชลายพรรษา
อันแล้วจังแซ่ หรืออยากแซ่ไปพร้อมบ่
แต่เก่าเขาเอาน้ำมาใส่และแช่น้ำเกลือได
แซ่ไปพร้อม แซ่ไปพร้อมเนาะ
นางนางพ่วงโดดลงไปเอาน้ำมาใส่ในนาง
มันจังแซ่ไปพร้อมเนาะมันจังอ่อน
อ่อน
นี่นี่เอาน้ำกินได้มาแส่แมันบ่หรือน้ำหยัง
บ่น้ำอันนั้นแล้วยังสิล่างอยู่น้ำใส่นะ
อ่า กับเกลือได้นางเด้อ หักมันอ่อนหักแล้วเนาะ
อืม
มันหักมันยังบ่นั่น มันเขาไปยำจังแซ่บ
เห็นเนี่ยลุกขึ้นมา ฝันว่าฝัน
เอาตะไคร่มาหั่นไว้เฮ้ย ยำนางใส่ตะไคร่มันจะขับ
มือมันสิบดิ้นบ่ไปเป่งสายนั่น
มันอยู่หลังคนน่ะเด้มันเห็นข่อยเห็นบ่
สิเปียกเบิดแล้วเนาะบัดนี้
เจ้าฮู้ ว้าเจ้าฮู้บอกมากกลางคืนน่ะ
เป็นหยัง
มึงว่ะย่างเต็มสืบมากมีกวนน่ะเด้กูสิพันมึงมึงหน้าว่ะตืบรถแม่บ่ได้พันซะย่างเฮ็ดปึกปึกมาเลยได้ที
ถ้าเบิ่ง
ผู้ชายหั่นเขาสินาต้องผู้หญิง
แรกนะไปเข้าห้องน้ำ คิดว่าบักคุณว่าสิจวดมัน จอมแล้วบัด
เฮ้ย
ว่าบ่ว่าบ่ผิด
ว่าแล้ว
ว้ายกล้องข่อย
กลัว
ว่าบ่ผิดความคอย
ไปเข้าห้องน้ำสิจวดมัน
หยุดแล้ว
น้ำมัน เด้
เออ
มาเบิ่ง
เป็นอะไรนะ
ได้ได้เด้อ
ขึ้นนี่แหละวะ ตัดใจ
เขาหาเป็นประตูประตูเอา
มือขึ้นมาเลย
โอ้ยเปียกพี่น้อง
ขี้น้ำ
เกือบล่มเนาะ
กำลังยำหนังซอยกำลังซอยหนังพี่น้อง
เริ่มใหม่แล้ว
ไปฮอด ไปฮอดอันยำหนังเลยบัดนี้
ละลายป่ะ
กำลังซอยหนัง
น้ำอัน ตกใจน้ำไอ้
เอาใจบ่
น้ำนั่นนั่นพุ่ง ว่าย่ำหนังนะว่า
จนว่าบ่ถือ
ครับ ครับ ฟองกับไปมือไปฮันเด้ก็ไปนำกันฮันเด้มันบ่ไปเด้ มันอยู่พี่ปากอิ่วฮันเด้ ไปนำกันนี่แหละมันก็ที่มันไปเป่าอยู่กันกี่วงฮันเด้ ต้องขั้นเย็นน่ะ เออโฮมทาน
จักนาทีเลยเบิ่งหันหนัง
ได้สี่ คือมาโศกเฮ้
เฮาเบิ่งให้อย่างหะ
มาฟังมาฟังยามนี่นะมันก็โศกแล้วเนาะ
เราหมักพังเด้
เออ
หอดบองกันพอนแล้วก็พอ
ตอนหันอยู่เพื่อนอันโบนั่น
อืม
มีแต่น้องมีแล้วมักหนังกิน
เพราะ ลังอะงับมันนะลงมา
หักหนังนะหยาบหยาบ
ว่าไง
ปิดได้คะแนนได้นะ
คือยามดึกเออ
ให้เกาะ
อันนี้หนังอ่อนนะดิ
ให้เกาะกิน
เฮ้ย
น้องวิสาย
ลูกสาวของออง
เออน้องวิ มันหักหยาบอันนั้น
หยาบอันนี้มันพ้อยอันนี้นะ
แซ่
หั่นก็ง่ายอันนาหั่นจนมือสิโค้ง เออมันยาวโหดเลยนี่ต้องตัดเขิงเนาะ มันเกาะแล้วตัด
หั่นบางเลยจะได้แห่งดีฮะ หนัง
โอ้ยใส่อันนี้เด้อ ช่วงหายใจมันนี่มันมันสิฝืดมันสิเครื่อง ง่ายๆนะ หายใจลำบาก
เพื่อนเขาได้นี่ลำ
มีคน
แม่นบ่หรือคนละคนสติงฮะ
ง่ายมีคน คนนำ
แม่น คนละคนเนาะ ตามมา
ให้ไปให้คนใจห่อนมาซอยหนังพี่น้อง ก็ซ้ำสิใหญ่
หายใจห่อนนะ
ข่อยนี่แหละ
มันแม่นบ่ใจห่อน
โธ่มึงใจห่อนน้ำข่อย
แต่ห้องคืออย่างสะอาดแท้
อืม <laughs> เงือบเงือบคือแผ่นดินสีเหลืองเนี่ย
ย่างไวหลายมันก็เมื่อยเนาะพี่น้อง
อ่ามันบ่แม่นใจห้อง
ข่อยย่าง นักใจห่อนนะเวลาย่างเนี่ยย่างซ่า
มันบ่แม่น มันคนใจบาดหยามันก็ไปนำลูกตุ๊ตุ๊ตุ๊
บ้าเวลาบัตรหอดบัตรไว้ก็ไว้ได้ประเมา
มีจังหวะของมัน
เออ
จักงามใดเห็นเป็นปีเลย
มันต้องถาเราจังหวะ
นะว่าเห็นเป็นปีเลยยังแผ่นดินสีเหลืองคือเก่า
เอาแรกๆได้ไปกลับไปกลับให้พิษกันย้อนย่างย่างบ่ไหว ว้ายวะ ย่างฝากก็ไปก่อน
เดีย เดียอยู่ว่า จะได้ผัดว่าแลนสำงัวสำคุ้ยผัดว่า
เห็นแต่คนบ่เห็นคนเห็นหยังดีวะ
เจ้าสิไปใส่อัน
งมอยู่
เอาอันนั้นแหละ
แม่น้องลิงตั้งไก่บ่ไก่บ่ไก่บ่บ่อยากก็เลย
อืม
ไก่บอก
อับอยากไปหมองเชียงพอดีเห็น เราเห็นแต่
จะเห็นยัง
คือเห็นแต่คนอีหยัง
จะเห็นยัง
พี่น้องก็สิงงเนาะว่าอ้าวเป็นยังคือกัน
จะเห็นยังแงกๆอยู่บ่
เห็นแต่คน จะเฮ็ดอิหยังบอกงงง
ตั้งเคาะหมดในมุม เด้เห็นแล้ววะนี่
ซอยหนังพี่น้อง ไปไว้ย่ำมันย่อ
งุบงุบอยู่บ่บ่เห็นว่าเห็นหยัง
ย่อพี่น้องย่ำแรง
กินเล่นนะนะ แนวกินเล่นเนาะพี่น้องยำหนัง
มามือ มา ไว้น้องไว้น้อง
อย่าพอแล้วเขาจะไปเหิงเขาจะไปเบิดแกะพอ
อยากเห็นนางอาจเด้ เครื่องย่ำนางก็เอาผักหอมนำได้ ใส่
หอมหัวใหญ่
หอมบัวบ่
หอมหัวใหญ่
หอมปอมนำเลย
หอมหัวใหญ่หรือหอมบัวเลย
หอมหัวใหญ่
คันหอมบัวนะผมเต็มซ้ำ
มันสิโทรอยู่บ่ บ่สลัด
ให้ไปบอกไอ้เติมให้ไอ้เติมโทรบอกเมีย
ต้องแม่นสาวจ่อยนะ
ชาวจ่อยใส
นะนี่ ไปโทรบอกนางดาว
นางดาวไปนำบ่
บ่ไปอันปักซองนี่ เราไปเอาเอ้ยหวานบุตรจักเราอยู่ทางใดเราไปเวียกเราใดอันละไผ่นะ
เออ
เราอันนั้นเราเมื่อเวียกเรา
เรียกแต่ค้าเราออกมาดิ
ไปโทรบอกนางดาวไปสะไป
แล้วแต่เขา ไปถามเถาเติมก้อนยันเถาเติมสั่งที่นาง
อืมไปดูค่ะจังหน่อย
ต้องไปเวียกเราค้ามาเราก็ซื้อได้
สั่งมาซองเด้งก็ตายเลย
อืม
นางสิโทรหาเวลา
เฮ้ยมันลง
อันนี้หูมันวะ
มันเหาะ แต่พ่อมาลายอยู่ เอาบ่ เจอ เจอนะ เอาบ่ เอาก็ หนักกองโต
มาฮอดนี่ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้อง แม่น้องหลิงก็สิขอจบคลิปเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี